สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่นะครับของวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับฮานอยพิเศษก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอืม เพื่อบันเทิงเท่านั้นนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับอ่าเราก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับอืม หนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสามนะครับเน้นที่หนึ่งกับสองนะครับรองสามนะครับ หนึ่งสองสามคู่กับเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์นะครับไปกลับด้วยนะครับไปกลับด้วยนะถ้าสามมาก็เหมือนกันนะครับสามเจ็ดสามแปดเก้าสองศูนย์นะครับส่วนชุดวินตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับส่วนสายรูดสายวิ่งตามตรงนี้นะครับหนึ่งสองนะครับเน้นที่หนึ่งนะรองสองกับสามนะครับสายรูดสายวิ่งนะ ประมาณนี้นะครับเน้นที่หนึ่งครับหนึ่งตรงนี้นะครับส่วนสองก็ตรงนี้นะครับส่วนสองตรงนี้นะครับส่วนสามเป็นทางเลือกนะคราวนี้เราก็มาดูที่ คราวนี้ ขอเน้นที่แปดกับเก้านะครับสายเจาะนะ แปดกับเก้านะครับ แปดกับเก้านะครับ หนึ่งเจ็ดเอ้ยหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้านะครับหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้าถ้าสามมาก็สามแปดสามเก้านะครับประมาณนี้นะครับตรงนี้นะครับ ฮานอย พิเศษอ่าฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษออกเวลาสี่ห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็นของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ชนชอบค่อยนำไปใช้นะครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงนะครับครับสวัสดีครับ
ครับ